และที่ถามว่าพี่โบ เออเนี่ยสนใจครีมบำรุงผิวทักได้นะคะ ลินลินแต่พี่โบใช้ตัวนี้อยู่ ลินลินขายไหม
เอาตัวนี้ใช้ดีจริง
ครีมเนส
เนท
ครีมเนส พี่เจนโดนเผาใช่ไหมเนี่ยพี่โบใช้จริง ครีมเนสอ่ะ คือพี่โบอ่ะเห็นน้องเนสกาแฟ เห็นน้องเนสกาแฟที่งานวันเกิดเจ้านายวันเกิดเจ้านายยี่สิบสองมิถุนาใช่ไหม
ใช่
ปีที่แล้วคือเนสกาแฟอ่ะเขามาแล้วคือเขาขาวมาก ขาวแบบขาวจั๊วขาวจั๊วมากค่ะคือคือคนอะไรขาวมากขาวแล้วผิวใสแล้วทีนี้ก็แบบ พอมาเปิดยังว่าน้องใช้อะไรวะขาวมากเลยพอมาเปิด เฟซบุ๊ก อะ ดูดูเนี่ยนะลินลินก็ขายลินลินใช้ใช่ไหม พี่โบใช้จริงหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบจะซื้อลินลินอันนี้พี่โบก็สั่งในเพจแหละขวดละสามร้อยกว่าบาท สามร้อยเท่าไหร่ลินลิน พี่โบใช้จริงหมดขวดแล้วล่ะขวดที่สอง น้องอะขาวมากแล้วทีนี้พอมาเปิด เฟซบุ๊ก ว่าตามตามเพจอะไรอย่างเงี้ย เห็นเป็นรูปเนสกาแฟขึ้น แล้วเขาก็เรียกกันว่าครีมเนสครีมเนสพี่ก็ทักไปถามเขาแหละว่าพี่คะสนใจครีมเนสอะค่ะ โซชู หอมด้วยครีมเนสใช้ดีใช่ไหมพี่โบหวานใช้ดีใช้ดีพี่โบใช้เนี่ยก็หวานหวานเห็นตัวพี่โบนั่นแหละคือพี่โบใช้อันนี้แต่พี่โบใช้ผสมกับกันแดดด้วยนะคือกันแดดอะไรก็ได้แหละที่มันมีกันแดดอะพี่โบใช้อยู่ ใช้ผสมกัน พูดมากก็เหนื่อย อันนี้พี่โบไม่ได้รีวิวให้เขานะเพราะพี่โบไม่รู้จักพี่โบก็สั่งในเพจ สั่งในเพจคนถามพี่โบเยอะแล้วพี่โบก็บอกอย่างเงี้ยแหละ ว่าพี่โบใช้ครีมเนสพี่ก็คือคือไม่รู้จักตอนแรกก็ไม่รู้จักชื่อเขาว่าครีมอะไรแต่ว่า search มาแล้ว search เห็น search เนสกาแฟเขาชอบถือใช่ปะล่ะพี่ก็เขียนพิมพ์ไปว่าใน เฟซบุ๊ก อะครีมเนสแล้วเขาก็ขึ้นมาเลย